Walk You Home วันนี้อาสาพาเพื่อนๆ ไปชมห้องตัวอย่างคอนโดโครงการใหม่ Blue พหลโยธิน สามสิบห้า แบบ One Bedroom และ One Bedroom Plus ที่พร้อมให้เข้าอยู่แบบ Fully-Furnished เลยทีเดียว ใครกำลังอยากมีคอนโดห้องแรกเป็นของตัวเอง บนทำเลเมืองโซน North ซี บี ดี ที่ใกล้รถไฟฟ้าถึง สอง สาย ในราคาเบาๆ ผ่อนเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นต่อเดือน ตามแอดมิน BoonWaranyu ไปรีวิวคอนโด Blue พหลโยธิน สามสิบห้า กันได้เลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Sale Gallery ของโครงการ Blue พหลโยธิน สามสิบห้า ครับ เป็นคอนโดน้องใหม่ล่าสุดจาก GrandUnity ที่คิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การเริ่มต้นชีวิตของคนรุ่นใหม่วัยทำงานครับ ที่กำลังมองหาคอนโดห้องแรกเป็นของตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้องไปเริ่มต้นในห้องที่มีขนาดเล็กครับ คอนโดนี้ให้พื้นที่ใช้สอยของทั้งภายในห้อง และก็ส่วนกลางที่กว้างขวาง ฟังก์ชันตอบโจทย์การใช้ชีวิตจริงได้ในระยะยาวครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของอาคารนะครับ เป็นตึก แปด ชั้นครับ สอง อาคาร มียูนิตทั้งหมด หก แบบครับ โดยแบ่งเป็น one bedroom แล้วก็ one bedroom plus โดย facade ของโครงการครับ มีความเป็นคลื่นนะครับ พลิ้วไหวเหมือนสายน้ำตามคอนเซปต์ของ Blue ซึ่งในความที่มีห้องยื่นออกมาเนี่ยจะทำให้ได้ยูนิตพิเศษครับ ฟังก์ชันของห้องนอนเนี่ยจะกว้างกว่าห้องอื่นๆ เป็น rare item ส่วนวันนี้ครับ เราจะพาไปชมห้องตัวอย่าง สอง แบบครับ one bedroom แล้วก็ one bedroom plus ซึ่งมาในแบบ fully furnished ทั้งโครงการเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ในห้องเนี่ยมีความ adaptive สามารถที่จะปรับเปลี่ยนการใช้งานได้อย่างหลากหลาย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ ห้องตัวอย่างแบบแรกที่เราพามาชมครับ เป็นแบบ one bedroom พื้นที่ใช้สอยประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตรครับ ห้องนี้เนี่ยเป็นแบบ fully furnished ครับ มีการให้เฟอร์นิเจอร์หลาย ๆ ชิ้นที่ใช้งานได้อย่างลงตัว แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ง่ายมาด้วย ชิ้นแรกที่จะเจอนะครับ เป็นตู้เก็บรองเท้าครับ built-in มาให้สูงพื้นถึงฝ้าครับ เก็บของได้อย่างจุใจนะครับ เก็บรองเท้าเก็บของต่าง ๆ ได้ลงตัวทีเดียว และหน้าบานครับทำเป็นกระจกครับ บานยาวเลยนะฮะ ก่อนออกจากห้องเนี่ยเราสามารถที่จะไปส่องดูความเรียบร้อยของเสื้อผ้าหน้าผมได้ด้วยนะครับ และด้วยความที่ห้องเป็นแบบหน้ากว้างนะครับ Floor to ceiling สูง สองจุดห้า เมตร มีความโปร่งโล่งอากาศถ่ายเทได้ดีไม่อึดอัดเลยครับ และก็มีเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นะครับ เป็น living area มีโซฟา วางนั่งดูทีวีระยะห่างกำลังดีเลยครับ มาพร้อมกับโต๊ะข้างหนึ่งตัวนะครับ ที่วางแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโต๊ะกาแฟ โต๊ะวางเครื่องดื่ม นั่งจิบไปดูทีวีไปไม่ต้องก้มลงไปหยิบแก้ว หรือเราจะพลิกนะครับ วางอีกด้านหนึ่งแนวยาว ก็จะเป็นโต๊ะกลางครับ ที่ตกแต่งจัดวางสิ่งของเพิ่มเติมได้ อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะครับที่ built-in ติดมากับโซฟาเลยครับ เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะฮะ สามารถที่จะเปิดขึ้นมานะครับ เป็นโต๊ะทำงาน เป็นโต๊ะกินข้าว นั่งดูทีวีไปด้วย กินข้าวไปด้วยได้ ประหยัดพื้นที่ใช้สอยคิดขึ้นมาได้อย่างลงตัวครับ หรือถ้าเราอยากได้พื้นที่เพิ่มเนี่ย พับเก็บแล้ว move โซฟาเข้ามาชิดผนัง ก็จะได้พื้นที่ตรงกลางห้องเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย และอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ให้มาพร้อมกับห้อง คือเก้าอี้ตัวนี้ครับ เก้าอี้เนี่ย จะมีช่องเก็บของด้านล่างเพิ่มเข้ามาด้วย ดีไซน์เนี่ยน่าสนใจนะครับ เขาให้มาสองตัวนะครับ เอามาวางซ้อนกันเนี่ยก็จะกลายเป็นชั้นวางของได้เหมือนกันด้วย ถือว่าเป็นฟังก์ชัน Adaptive ที่น่าสนใจสำหรับพื้นที่ที่ไม่ใหญ่นะครับ เราต้องการพื้นที่เก็บของเยอะๆเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มาสามารถตอบโจทย์เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ถัดจาก living area ครับ จะมีห้องน้ำให้ใช้งานอย่างลงตัวอยู่หนึ่งห้อง พื้นที่เนี่ยแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งได้เลยนะครับ มีการให้สุขภัณฑ์มาอย่างครบครันพร้อมใช้งาน แล้วก็มีการติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำมาด้วยครับ เวลาเราอาบน้ำเนี่ยน้ำก็จะไม่กระเด็นมาเลอะในส่วนแห้ง แล้วก็มีการทำพื้นที่เอาไว้วางขวดสบู่ขวดยาสระผม เราไม่จำเป็นจะต้องไปเจาะผนังในการแขวนของเพิ่มเติมครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือเขามีการติด นี่ครับ เป็นพัดลมระบายอากาศ พัดลมดูดอากาศครับ ช่วยให้การระบายอากาศ ระบายความชื้นในห้องน้ำเนี่ยเป็นไปได้ดีครับทำให้ห้องเนี่ยจะไม่มีความอับชื้น ระยะยาวเนี่ยก็จะไม่เกิดเชื้อราด้วยครับ ต่อจากห้องน้ำเรามาดูห้องครัวกันครับ ห้องครัวของโครงการนี้เนี่ยเป็นครัวปิดครับ มีประตูกระจกบานสไลด์อย่างนี้นะครับ เวลาเราทำอาหารเนี่ย ปิดเอาไว้กลิ่นก็จะไม่ออกไปรบกวนพื้นที่ส่วนอื่นๆของห้องครับ และภายในห้องนะครับ มีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวพร้อมกับตู้แขวนมาให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ซึ่งเคาน์เตอร์ครัวเนี่ย ก็จะมีอ่างล้างจานครับ ซึ่งมีฝาปิด เวลาเราทำอาหาร เวลาเราหั่นผัก มีพื้นที่ตรงนี้เพิ่มนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างลงตัว และก็จะมีเตาไฟฟ้าครับ เอาไว้ให้เราทำอาหารได้ด้วย และก็เครื่องดูดควันครับ ช่วยในการระบายอากาศ ให้มันไม่มีความอับอยู่ในห้องนี้นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือข้างๆเนี่ยจะมีระเบียงครับ ที่สามารถจะเปิดเพื่อให้อากาศระบายได้อีกทางหนึ่ง แล้วก็ช่วยดึงแสงสว่างเข้ามาให้ห้องเนี่ยดูกว้างมากขึ้น โดยระเบียงนะครับจะเป็น private balcony มีการติดระแนงกั้นเอาไว้ครับ ช่วยพรางสายตาเวลาออกไปตากผ้า เวลาออกไปใช้ชีวิตตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีความเป็นส่วนตัวจากภายนอก พื้นที่ก็สามารถวางเครื่องซักผ้าได้หนึ่งเครื่องครับ แล้วก็มีการแขวนคอยล์ร้อนของ Air Compressor นะครับ เอาไว้ด้วยด้านบน สอง เครื่องครับ มาพร้อมกับห้อง เดี๋ยวต่อจากห้องครัวนะครับ ผมจะพาไปดูห้องนอนครับ ซึ่งอยู่ติดกับห้องนั่งเล่นเลยครับ มีการแบ่งพื้นที่ได้แบ่งเป็นสัดส่วนด้วยประตูกระจกบานสไลด์นี้นะฮะ เวลาเราสมมุติอยู่สองคนนะครับ คนนึงเนี่ยดูทีวีอยู่ที่ห้องนั่งเล่น อีกคนนึงเนี่ยพักผ่อนอยู่ในห้องนอน ก็สามารถที่จะปิดพื้นที่ให้มีความเป็นสัดส่วนเป็นส่วนตัวได้มากขึ้น สามารถที่จะติดม่านเพื่อเพิ่มความ private ได้อีกด้วยนะครับ โดยพื้นที่ในห้องเนี่ยก็มีความกว้างพอสมควรเลยนะครับ สามารถที่จะวางเตียง ห้า ฟุตได้อย่างลงตัว โดยเตียงตัวนี้เนี่ยโครงการก็ให้มาด้วยนะครับ มีลิ้นชักข้างล่างเนี่ยเก็บของเพิ่มเติมได้อีก พื้นที่ข้างๆเตียงก็สามารถที่จะวางเป็นโต๊ะข้างครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ติดกับหน้าต่างนะครับ จะวางเป็นโต๊ะข้าง โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงาน หรือเป็น daybed แบบนี้ก็น่าสนใจครับ ในเวลากลางวันเนี่ยมานอนเล่นอ่านหนังสือก็จะมีแสงสว่างจากหน้าต่างบานใหญ่เนี่ยเข้ามาอย่างเพียงพอ เราไม่จำเป็นต้องเปิดไฟก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดไม่ได้เปิดแอร์ก็สามารถเปิดหน้าต่างครับ กระทุ้งออกไปให้อากาศเนี่ยมันถ่ายเทได้เพิ่มขึ้นด้วย ส่วนฝั่งนี้นะครับ ทางโครงการเนี่ยเขาจะให้ตู้เสื้อผ้า built-in ครับ สูงจากพื้นถึงฝ้าเลยนะครับ แบบสองประตู สามารถที่จะเก็บเสื้อผ้ากำลังดีครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาทำเป็นช่องนะครับ ให้เราเนี่ยเก็บเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆได้อีกด้วยนะครับ อีกห้องที่เราจะพามาดูกันครับ เป็นแบบ one bedroom plus พื้นที่ใช้สอย สามสิบสี่จุดห้า ตารางเมตร ใครที่ต้องการพื้นที่มากขึ้นจากห้องที่แล้ว ลองมาดูห้องนี้กันครับ น่าสนใจทีเดียว เข้ามาโซนแรกจะเป็น living area ครับ ซึ่งมีเฟอร์นิเจอร์เพิ่มให้จากห้องที่แล้วอีก สอง ชิ้นนะครับ โซฟาชุดนี้เนี่ยมันจะต่างกับโซฟาชุดเมื่อกี้ครับ เขาทำเป็นแบบ built-in นะครับ ยาวเต็มผนังอย่างนี้เลย ซึ่งใต้เบาะครับ สามารถที่จะเปิดขึ้นมาเป็นช่องเก็บของยาวแบบนี้เลยครับ เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะฮะ และอีกชิ้นหนึ่งที่เพิ่มมาคือโต๊ะตัวนี้ครับ เราจะใช้เป็นโต๊ะทานข้าว หรือใช้เป็นโต๊ะทำงานก็ลงตัวเหมือนกัน และติดกับ living area จะเป็น bedroom ครับ มีพื้นที่ลึกนะครับ สามารถวางเตียง ห้า ฟุต แล้วก็มี built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้ด้วย หนึ่ง ตู้ครับ จากนั้นนะครับ บริเวณกลางห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวครับ ที่ขยับจากริมระเบียงเนี่ยมาอยู่ตรงกลาง ฟังก์ชันการใช้งานก็ให้มาครบถ้วนเหมือนห้องที่แล้วนะฮะ พอเราขยับเอาครัวไปอยู่กลางห้องครับ ห้องที่อยู่ติดกับระเบียงเนี่ยก็เลยเป็นห้องอเนกประสงค์ครับ ซึ่งพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่กว้างมากนะครับ แต่พออยู่ติดระเบียงมันก็มีช่องแสงครับทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งโล่งมากขึ้น สามารถใช้งานสามารถอยู่ได้สบายๆครับ จะใช้เป็นห้องทำงานแบบห้องตัวอย่างนี้ก็ถือว่าลงตัวนะครับ นั่งได้สองคนทำงานกันได้แบบสบายๆ work from home เข้ากับยุคนี้เลยครับ หรือจะทำเป็นสตูดิโอก็ถือว่าโอเคนะครับ สามารถที่จะถ่ายภาพ สามารถที่จะไลฟ์สด ก็ตอบโจทย์ชีวิตคนทำงานในยุคนี้ได้เหมือนกัน หรือครอบครัวไหนมีเด็กนะครับ ห้องนี้ทำเป็นห้องนอนเล็กครับ วางเตียง สาม ฟุต หรือเตียงเด็ก มันก็ลงตัวตอบโจทย์ความต้องการของครอบครัวได้เช่นกันครับ Facility ส่วนกลางก็เป็นอีกสิ่งสำคัญครับ ที่ Grand Unity เนี่ยตั้งใจพัฒนาในโครงการ Blue พหลโยธิน สามสิบห้า เพื่อให้มันตอบโจทย์ความต้องการของคนรุ่นใหม่วัยเริ่มต้นการทำงานครับ ซื้อคอนโดครั้งแรกก็ได้พื้นที่ส่วนกลางฟังก์ชันครบ จะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวนและสระว่ายน้ำครับ วางผังเป็นคอร์ตอยู่กลางโครงการครับ มีอาคารพักอาศัยรูปตัว ยู สองหลังล้อมรอบทำให้ห้องที่หันหน้าต่างเข้ามาภายในโครงการเนี่ยได้วิวพื้นที่สีเขียวไปเต็มๆเลยนะครับ สระว่ายน้ำครับจะอยู่บริเวณเดียวกันกับสวน ยกระดับขึ้นมาเป็นชั้นสองครับ มีความยาวถึง สิบเก้า เมตร สามารถว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างจริงจังเลยนะฮะ และในเรื่องสุขภาพครับ สิ่งที่คนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญอย่างนี้เนี่ย นอกจากสระว่ายน้ำแล้ว บนอาคารครับ ก็ยังมีทั้งห้องฟิตเนส ห้องโยคะ และลานโยคะไฟแบบกึ่งกลางแจ้ง ให้ได้เลือกออกกำลังกายกันตามต้องการเลยนะครับ Facility ในอาคารครับ จะอยู่มุมตึกฝั่งด้านหน้าโครงการ กระจายตัวอยู่ตั้งแต่ชั้น หนึ่งถึงสี่ ของทั้งสองอาคารครับ เชื่อมต่อกันด้วย Sky Bridge ซึ่งนอกจากโซนออกกำลังกายที่พูดถึงไปแล้วเนี่ย มันก็ยังจะมีทั้งล็อบบี้ mail room game room แล้วก็ Co-working Space แบบ Double Volume อำนวยความสะดวกกันอย่างครบครันเลยทีเดียวครับ ภายในโครงการเนี่ยรองรับการจอดรถได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนยูนิตทั้งหมดนะครับ ตอบโจทย์ใครที่ใช้รถพลังงานไฟฟ้า โดยจะมีแท่น อี วี Charger พร้อมให้บริการด้วยครับ ส่วนในด้านของความปลอดภัยนะฮะ Blue พหลโยธิน สามสิบห้า เนี่ยควบคุมการเข้าออกด้วยระบบ Key Card Access Control ครับ มาพร้อมกับกล้อง ซี ซี ที วี รอบโครงการ และก็มีชุดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยคอยดูแลให้เราอุ่นใจกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ทำเลที่ตั้งของโครงการ Blue พหลโยธิน สามสิบห้า ครับ อยู่ในโซนที่หลายๆคนเนี่ยคงจะคุ้นเคยกันดีครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า North ซี บี ดี ครับ หรือศูนย์กลางธุรกิจของกรุงเทพทางตอนเหนือครับ โครงการเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับห้าแยกลาดพร้าว และก็แยกรัชโยธินครับ โครงการตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน สามสิบห้า ซึ่งทะลุเข้าออกได้ทั้งฝั่งวิภาวดีและก็ฝั่งรัชดาภิเษก รวมไปถึงฝั่งพหลโยธิน ซึ่งใกล้กับ บี ที เอส สถานีรัชโยธิน เดินทางไปสยามได้ในต่อเดียว และก็เชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที ได้ที่สถานีห้าแยกลาดพร้าว เดินทางไปแหล่งงาน New ซี บี ดี รัชดา พระรามเก้า อโศก ได้สะดวก ส่วนทางออกฝั่งวิภาวดีเชื่อมต่อได้กับรถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีวัดเสมียนนารี สะดวกในการเดินทางไปฮับใหญ่ของการเดินทาง ทั้งสนามบินดอนเมือง และก็สถานีกลางบางซื่อ ส่วนในด้านไลฟ์สไตล์ ซอยพหลโยธิน สามสิบห้า เป็นชุมชนดั้งเดิมที่มีของกินอุดมสมบูรณ์ นอกจากนั้นยังใกล้กับอเวนิวรัชโยธิน และก็เมเจอร์รัชโยธินเพียง สอง นาที หรือจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวกับยูเนียนมอลล์ก็สะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถไฟฟ้า Blue พหลโยธิน สามสิบห้า เป็นคอนโดที่พัฒนาขึ้นมาให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่วัยทำงาน รอบโครงการจึงเต็มไปด้วยแหล่งงานสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เอส ซี บี Park ตึกช้าง สำนักงานใหญ่ปตท ชินวัตรทาวเวอร์ สาม ศาลอาญา รวมไปถึงแหล่งสำนักงานในย่านรัชดา สำหรับใครที่มองหาคอนโดให้กับลูกหลานวัยเรียน หรือเป็นนักลงทุนปล่อยเช่า โครงการก็อยู่ใกล้กับทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ และทั้งหมดนี้คือข้อมูลของ Blue พหลโยธิน สามสิบห้า ครับ คอนโดโครงการใหม่จาก Grand Unity ที่ Walk You Home พามาชมกันนะฮะ สำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท หรือ แปดหมื่นเก้าพัน บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองครับ ถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นที่จับต้องได้ไม่ยากเลยนะฮะ สำหรับคนรุ่นใหม่วัยทำงาน ลองคำนวณคร่าวๆดูนะครับ สมมุติว่าเรากู้สินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นปีแรกที่ สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ระยะสัญญา สามสิบ ปีแบบเต็มวงเงิน หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ปีแรกเนี่ยเราจะเริ่มผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ถ้าใครคำนวณแล้วว่ามันไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องชุดใน Blue พหลโยธิน สามสิบห้า ได้แบบสบายๆครับ ดังนั้นใครที่สนใจอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมและอยากสัมผัสกับห้องตัวอย่างด้วยตัวเอง ก็เดินทางมาชม Sale Gallery ของ Blue พหลโยธิน สามสิบห้า กันได้เลยครับ สำนักงานขายอยู่ใกล้กับ BTS พหลโยธิน ยี่สิบสี่ บริเวณแยกรัชโยธิน เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นครับ ครั้งหน้าแอดมิน BoonWaranyu กับ Walk You Home จะพาเพื่อนๆไปชมบ้านหรือคอนโดที่ไหน ติดตามกันให้ดีนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube และ Facebook Home Buyers กันไว้ด้วย คราวนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ